สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพาทำการสมัคร Canva เพื่อการศึกษานะคะ โดยไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ที่เราสมัครไปครั้งแรกก็จะต้องเป็นครูนะคะ จากนั้นไปที่การเรียกเก็บเงิน ให้เลือกลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วก็รับการยืนยันนะคะ ใส่ข้อมูล ชื่อของเราเองกรอกลงไปได้เลยนะคะ อีเมลนะคะเรียนนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของโรงเรียนอาจจะไปเอามาจาก Facebook ก็ได้นะคะ ไป Copy Link หน้าเพจของโรงเรียนเรามาเลยค่ะ แล้วก็เอาลิงก์มาวาง ส่วนตรงนี้เป็นการแนบไฟล์บัตรข้าราชการของเรานะคะ เพื่อให้เขาตรวจสอบนะคะ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะนะคะ สอนชั้นไหนบ้างก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ใช้ Canva ในวิชาอะไรบ้างก็เลือกใส่ไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้ใส่ว่าเราจะใช้ Canva เพื่อการศึกษาเพื่ออะไรนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ Canva นะคะก็จะแจ้งเราจะติดต่อกลับเร็วๆนั้นก็รอรับอีเมลนะคะ แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษานะคะ ง่ายมากๆเลย ลองไปสมัครกันดูนะคะ เพื่อที่จะเราได้ใช้เทมเพลตที่สวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทมเพลตนะคะ ตัวอย่าง ลองไปสมัครกันดูค่ะ